มาดูทางด้านของจีนมองโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะคะ ก็หยิบมาจากบทวิเคราะห์ของสื่อกบไทม์นั่นเองนะคะ จีนเองก็มองว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคะสำหรับความเป็นสหรัฐทั้งไบเดนหรือว่าทรัมป์ก็ตาม เพียงแต่ว่ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคนสหรัฐเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีตัวเลือกนะคะ ก็เลยต้องเลือกทรัมป์ดีกว่านะคะ เพราะว่าไบเดนล่าสุดก็เห็นข่าวออกมาว่าไปงอนโอบามานะคะ ที่โอบามาบอกให้ถอยนะคะ อันนี้ถ้าเป็นคนแก่เนี่ยเป็นปกติถ้าเขาตัดสินใจเองไม่ได้ คนรอบตัวคนในครอบครัวก็ต้องคอยเป็นพี่เลี้ยงให้เขาแล้วนะคะอ่ะก็ข้ามช็อตนั้นไปแล้วกันค่ะ จีนเองก็มองว่าทรัมป์เองเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะคะ ก็พอๆกันค่ะ ความเป็นสหรัฐนะคะ เพียงแต่ว่าถ้ามองไปแล้วเนี่ยเห็นนโยบายของทรัมป์แล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ว่าการที่เขาจะมาดับฝันยูเครน ดับฝันไต้หวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดี จะกลับไป ผูกสัมพันธ์กับคิมจองอึนของเกาหลีเหนือนะคะ เพื่อที่จะมาปรับสมดุลนะคะในเอเชียนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าปูตินเองก็มาผูกสัมพันธ์กับ เกาหลีเหนือนะคะ แล้วก็เวียดนามด้วยไปชวนเวียดนามเทดอลลาร์ก้อนโตทีเดียวนะคะ ก็ถือซะว่าสร้างบรรยากาศที่ดีในเอเชียบ้านเราได้มากกว่าไบเดนก็แล้วกันนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าสมัยแรกของทรัมป์สี่ปีเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งเรื่องของกลาโหมเลยนะคะ จะเน้นไปที่การค้าการขายอย่างเดียว เช่นเดียวกันค่ะ รอบนี้มาก็คงจะมาปักหมุดการค้ากับจีนนะคะ แต่ด้วยความเป็นจริงในเวลานี้จีนเองมีเสาบ้านที่แข็งแรงมาก เขาปูพื้นฐานเอาไว้แล้วนะคะ ก็ปูพื้นฐานของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับสหรัฐหรอกค่ะ เขาเองก็เดินหน้าประเทศของเขาอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันที่กลับมาตัดภาพกลับมาที่สหรัฐผลงานของไบเดนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ทรัมป์เองจะต้องมากู้หน้านะคะ แล้วก็ในเวลานี้สหรัฐเองก็อ่อนแอลงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาจีนที่กำลังแข็งแกร่งเป็นชายหนุ่มเต็มวัยในเวลานี้ได้นะคะ สหรัฐเองก็เปรียบเสมือนกับคนแก่เหมือนกับไบเดนนั่นแหละค่ะในเวลานี้ ส่วนจีนเองก็เติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มนะคะ ตัวเต็มวัยนะคะ ก็ดูเหมือนกับจะไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่นะคะสำหรับโดนัลด์ทรัมป์การกลับมาในครั้งนี้อย่างน้อยก็นโยบาย American First ของเขาเนี่ยก็คือกลับไปซ่อมบ้านนะคะ กลับไปดูแลบ้านให้สหรัฐกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถอดหมวกตำรวจโลกเอาไว้ค่ะ สหรัฐเองในยุคของไบเดนนะคะก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะคะนอกจากชอบใส่ไข่ค่ะ อย่างเศรษฐกิจจีนล่าสุดอย่างเงี้ย อย่าง quarter สองอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ถึง ห้าจุดศูนย์ ในการเติบโต แต่ว่า quarter แรกเขาถึงนะคะ ครึ่งปีแรกถึง ครึ่งปีหลังสรุปตบจบผลรวมของปีก็คงจะถึงเป้าอีกตามเดิม แล้วก็คงจะเติบโต ได้เกินคาดเหมือนกับที่ ไอ เอ็ม เอฟ เหมือนกับที่ World Bank ออกมาบอกนะคะ เพียงแต่ว่า quarter สอง อาจจะเป็นตัวเลขระหว่างทางกำลัง on the way นะคะ จีนเองเหมือนรถใหญ่อะค่ะ เป็นรถเทรลเลอร์นะคะ เวลาจะกลับตัวทีเนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่ใช้เวลาไม่ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ที่สามารถจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ทันทีนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติมาก ซึ่ง ชาวเราก็เข้าใจกันได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยค่ะ สำหรับทางด้านของเศรษฐกิจจีนนะคะ ปีที่แล้วก็เติบโตกันไป ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เดินหน้าจีนยุคใหม่ด้วย ยิ่งเพิ่งประชุมพรรคเสร็จสิ้นนะคะ เดินหน้าประเทศนะคะ เป็นจีนยุคใหม่ค่ะ มีการบูรณาการนะคะ เชิงลึกในทุกมิติ เดินหน้าสู่เทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ จีนเองจะนำหน้าสหรัฐได้ก็ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่นั่นเองนะคะ
จีนเองก็เติบโตพอที่จะไปเน้นคุณภาพของสินค้าได้มากขึ้นนะคะ ไม่ได้เน้นปริมาณอย่างเดียวแล้ว แต่ว่าสินค้าของจีนในเวลานี้เน้นคุณภาพ และก็ราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ เพราะว่าจีนมีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับพื้นฐานที่แข็งแรงค่ะ โตพอที่จะแข็งแรงด้วยคุณภาพนะคะ มากกว่าปริมาณแบบเดิมๆอีกต่อไปนะคะ จีนยุคใหม่ค่ะ ก็ต้องใช้เครื่องมือใหม่ๆนะคะ ในการมาวัดการเติบโตของพวกเขานะคะ จะไปใช้เครื่องมือแบบเดิมๆเมื่อร้อยปีก่อนที่ผุพังไปแล้วนะคะ ของทางตะวันตกเนี่ย ก็คงจะมาใช้วัดจีนในยุคนี้กับโลกยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ